เห็นใบไม้โรย ร่วงหล่นลงมา คิดถึงขวัญตาคนรักที่ลาพี่ไป เคยเพราะรักกันใต้ร่มเงาว่าปูผ้านั่งริม ลำธารน้ำใส วันนี้ทำไม ดูไปแห้งแล้ง ความรักร่วงโรยเหมือนใบไม้เช่า เจ้าลืมมารักเราบอยบินอยู่กลางสีแสง ไปเป็นดาราเป็นนักร้อง รับบทละครเป็นนักแสดง เริงร่ากลางแสง สังคมไฮโซ ลืมโนมาบ้านนา ปลาร้า ปลาแจว คงลืมหมดแล้วอีสาวคนโก ร่ำรวยเงินทองมีชื่อเสียง ทิ้งเตียงไม้ไผ่ไร่แตงโม ไปอยู่คอนโดติดแอร์หรูหรา เห็นใบไม้โรยร่วงหล่นตามลม หัวใจพี่ตรมเพราะรักเราไกล สุดคว้า ไอ้หนุ่มลูกทุ่งกลำแดดมอซอ ไหนเลยจะไปเทียบชั้นดารา ต่างศักดีนารักราร่วง โรย